เราต่อยอดจากของพรีเมียมธรรมดาเนี่ยเพื่อให้เป็นของพรีเมียมรักโลก ใช้วัสดุรีไซเคิลและพยายามลด carbon footprint ในกระบวนการผลิตให้มากที่สุดครับ เราเป็นโรงพิมพ์เวลาที่คนเอาของพรีเมียมเนี่ยเข้ามาพิมพ์เนี่ยเราเจอว่าของหลาย ๆ ชิ้นเนี่ยคุณภาพไม่ค่อยดีนัก ก็เลยเป็นที่มาว่าลองหาของที่มีคุณภาพสูงเพื่อยกระดับไปอีกระดับหนึ่ง ในช่วงโควิด สิบเก้า นะครับ ทาง partner เราที่เป็นคนฝรั่งเศสเขาตั้งใจที่จะทำให้สินค้าทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นสินค้ารีไซเคิลแล้วก็ลด carbon footprint ซึ่งวัสดุทุกชิ้นเนี่ยครับต้องได้รับ certification ว่าเป็นวัสดุที่รีไซเคิลจริง ๆ เรานำมาผลิตเป็นสินค้าหลายรูปแบบนะครับ ก็จะมีกระเป๋า ปากกา จานรองแก้ว สายชาร์จ หรือเป็น gadget รวมทั้งกระบอกน้ำ เราได้ไปร่วมงานสปอตไลท์เกาะเต่าไปนั่งฟังถึงปัญหา อย่างเช่นขยะที่มันเยอะมากบนเกาะ จากปัญหาทำให้เกิดโครงการ Orca Circular นะครับ Recycle with เกาะเต่า เราก็เข้าไปช่วยเหลือเรื่องของรางวัลหรือของขวัญให้กับผู้ที่เข้ามาร่วมงาน ในนั้นมีกระบอกน้ำเกาะเต่า ดีไซน์ลวดลาย แล้วก็ใช้คอนเซปต์ว่าตัวนี้กระบอกน้ำเนี่ยเป็นรีไซเคิลก็ใช้กระบอกน้ำตัวนี้ให้คนตระหนักรู้ครับ ตอนที่เราลงพื้นที่เกาะเต่า มีผู้ใหญ่แนะนำว่าลองทำโครงการโรงเรียนดูไหมทำให้เราคิดเป็นโครงการฮีโร่น้อยเกาะเต่าขึ้นมา เราจะสร้างบริษัทเหมือนทำเป็นบริษัทจริง ๆ เลย มีตั้งแต่ฝ่ายขายฝ่าย marketing เพื่อจะให้เขารู้ว่าของที่รีไซเคิลอะทำเงินได้จริง ๆ เราอะได้ความร่วมมือจาก partner ที่เขามาช่วยสนับสนุนแปรรูปวัสดุรีไซเคิลให้เรา ครั้งแรกนะครับที่เราทำการทดลองเราก็ได้ขนขยะที่เป็นขวด เพท ห้า ตันออกมาจากเกาะมันคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของขยะทั้งหมด ทางโรงงานจะสามารถแปรตัวขวดพลาสติกขึ้นมาเป็นเม็ดพลาสติกใหม่หลอมขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นเส้นใยแล้วเราก็จะมาทอเป็นผ้าเป็นได้หลายอย่าง ถ้าเราเห็นคือกระเป๋ากระเป๋าที่มันมาจากเส้นใยพลาสติกเนี่ยทนมากเลยมันจะอยู่ได้นานแล้วถ้าหากว่าลูกค้าเอาของไปใช้แล้วแล้ววันหนึ่งชำรุดลูกค้าสามารถสแกนปริ้นออกมาเป็นกระดาษเพื่อจะแปะบนกล่องแล้วก็ส่งสินค้าที่ไม่ต้องการแล้วคืนกลับที่เรานะเราก็จะเอาสินค้าตัวนี้กลับไปรีไซเคิลต่อเพื่อไม่ให้มันมีขยะเหลืออีกต่อไป